ครับอ่ะสวัสดีครับก่อนเนาะ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้นะครับก็เป็นการรายงานผลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมนาย Jamreon Teeravitayakul นะครับ เป็นครูกศน ตำบลเมืองแหงครับ แนะนำตัวหน่อย
ครับ ผมนายสุธีเหล่าจันทร์ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวครับ ได้รับการจ้างงานจากบริษัทโออิชิครับ ทำงานที่กศน.ตำบลเมืองแหงได้หนึ่งปีกับหกเดือนครับ มีหน้าที่รับผิดชอบ เป็นผู้ช่วยครูและนักศึกษาที่มาเรียนหนังสือครับ และทำความสะอาดเช่นตัดหญ้าเก็บขยะทำความสะอาดและภายนอกและภายใน บางครั้งครูไม่อยู่ก็เป็นยามรักษาความปลอดภัยให้ครับ มีงานบางครั้งก็ไปช่วยเหลือชุมชนปลูกป่า มีงานเทศกาลอะไรต่างๆครับ ไปปลูกป่าไปทำความสะอาด บางครั้งก็ช่วยเหลือคนพิการเอาคนพิการไปส่งโรงพยาบาลที่ไปไม่ได้ครับ ซ่อมแซมคือประปาระบบไฟแสงสว่าง บางครั้งก็ประตูห้องน้ำไม่ดีก็ซ่อมแซมครับ ที่ผ่านมาผมภูมิใจที่ได้ทำงานกศน.ตำบลเมืองแหงครับ ได้ช่วยเหลือครูและนักเรียน ผมสามารถทำความสะอาดได้ดี คือสามารถเพาะกล้าไม้ได้ แต่ยังต้องพัฒนาตนเองครับ เรื่องความรู้ การเพาะกล้าไม้ครับ และการทำงานกับชุมชน ส่วนการดูแลสุขภาพ ผมเข้าร่วมโครงการ เก้าสิบ วัน ได้มีความรู้เรื่องสุขภาพมากขึ้น ตอนนี้ผมมีสุขภาพดีขึ้น เรียนรู้การออกกำลังกายและการกินอาหารที่มีประโยชน์ ส่วนการออม ผมมีการหารายได้เสริม โดยการซ่อมแซมไฟฟ้าเบื้องต้น เช่นพัดลม เครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวและแสงสว่างครับ เปลี่ยนหลอดไฟเป็นต้น เงินที่ได้จากการทำงาน ส่วนหนึ่งผมเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน และให้ลูกไปเรียนหนังสือ ส่วนหนึ่งผมเอาเก็บเป็นเงินออม โดยการซื้อสลากออมสินเดือนละหกร้อยบาทครับ ในส่วนของการช่วยเหลือชุมชน ผมได้ลงพื้นที่กับครู ได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือคนพิการ บางครั้งถ้ามีของมาแจกก็จะไปแจกให้คนพิการ และผู้สูงอายุ ทำให้ผมรู้สึกดีมาก และ รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า เป้าหมายในอนาคตผมจะพัฒนาตนเอง โดยการเรียนต่อและฝึกบำบัดให้สามารถทำงานได้มากขึ้น จะฝึกอบรมเพิ่มเติมด้านอาชีพและการช่วยเหลือชุมชนในการนี้ผมขอขอบคุณบริษัทโออิชิที่ช่วยสนับสนุนให้ผมมีงานทำขอขอบคุณมากครับ รวมทั้งมูลนิธิคอยให้คำแนะนำในการทำงานในกศน.ตำบลเมืองแหง
ก็กศน ตำบลเมืองแหงนะครับก็เป็น ในสังกัดของ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอเวียงแหงนะครับ ตอนนี้กศนก็เปลี่ยนชื่อจากกศน การศึกษานอกระบบมาเป็น ส่งเสริมการเรียนรู้หรือว่าสกรนะครับ ส่วนกศนตำบลก็เปลี่ยนชื่อเป็นสกรนะครับศูนย์การเรียนรู้ประจำตำบลเมืองแหงครับกศนตำบลเมืองแหงก็ อยู่ในพื้นที่ตำบลเมืองแหงนะครับอำเภอเมืองแหงจะมีอยู่สามตำบล ซึ่งประกอบไปด้วยตำบลเมืองแหงตำบลแสนหายแล้วก็ตำบลเปียงหลวงครับกศนตำบลเมืองแหงจะอยู่ใกล้กับ ศูนย์ราชการของอำเภอครับก็ในส่วนของการดูแลคนพิการนะครับกศนตำบลแหงก็ได้รับทุนสนับสนุนการจ้างงานจากคนพิการหนึ่งท่านนะครับก็คือคุณสุธีลาวจันทร์นะครับคุณสุธีลาวจันทร์ก็มีความพิการทางด้านการเคลื่อนไหวนะครับก็ไปมาก็เรื่องขาแล้วก็มีอาจจะมีการ สั่นกระตุกบางครั้งนะครับความพิการก็มีอุปสรรคในการทำงานที่ซับซ้อนหรือว่ายากนะครับ ในส่วนของ จุดเด่นจุดที่พัฒนาจากการเห็นคนพิการนะครับการพัฒนาการการทำงานการเปลี่ยนแปลงที่ได้เห็นชัดเจนนะครับก็ คุณสุธีเราจันทร์เนี่ยก็ได้มีการปรับเปลี่ยนตัวเองไปเยอะนะครับเมื่อก่อนนี้ก็ไม่มีงานก็ไม่มีเป็นหลักเป็นแหล่งต้อง ตระเวนรับจ้างรายวันนะครับเงินก็ได้รับจากการสงเคราะห์ เงินสนับสนุนคนพิการเดือนละแปดร้อยบาทซึ่งบางทีก็ไม่พอใช้นะครับเมื่อก่อนก็ต้องอาศัยพ่อแม่บางอย่างนะครับบางส่วนเราก็ต้องตอนนี้คุณสุธีเราจันทร์ก็มีครอบครัวฮะมีลูกอยู่สองคนที่ต้องดูแลนะครับก็การเปลี่ยนแปลงอันนี้หนึ่งที่เห็นก็คือเรื่องการเปลี่ยนพฤติกรรมเนาะในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับจากที่ไม่ออกสู่สังคมก็เริ่มออกสู่สังคมนะครับ อันที่สองเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับก็เริ่มดูแลสุขภาพเรื่องกินอาหารเป็นประโยชน์ออกกำลังกายเราเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือการเรียนรู้นะครับเป็นคนที่เรียนรู้และพัฒนาตนเองในเรื่องของการดูแลต้นไม้โรงเรือนแล้วก็งานตัวเองที่ถนัดนะครับที่ชอบอย่างเช่นการซ่อมแซมอุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวนะครับ แล้วก็
พัดลม
อุปกรณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าหลอดไฟเปลี่ยนหลอดไฟนะครับซึ่ง ชุมชนก็ติดต่อเข้ามา มาขอความช่วยเหลือบ่อยๆนะครับคุณสิทธิเราจันทร์ก็ได้ไปช่วยตลอดนะครับในส่วนของการมีคนพิการได้มาช่วยกศนตำบลเมืองแหงเนี่ยก็มีส่วน ที่ทำให้กศนได้มีผู้ช่วยนะครับได้เพิ่มศักยภาพให้กับกศนจากเดิมที่มีครูแค่หนึ่งท่านนะครับตอนนี้ก็มีผู้พิการมาช่วยเนี่ยก็ มาดูแลเรื่องความสะอาด เรื่องของการปรับภูมิทัศน์ตัดหญ้านะครับตัดแต่งกิ่งไม้ ดูแลผักสวนครัว ดูแลโรงเรือนนะครับเรามีโรงเรือนเรามี ซุ้มเล้าไก่นะครับที่เลี้ยงไว้สำหรับเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับซึ่งคุณสุธีเราจันทร์เนี่ยก็ได้ดูแลเป็นอย่างดีนะครับบางครั้งครูไม่อยู่คุณสุธีเราจันทร์ก็ได้ดูแลความปลอดภัยนะครับก็เนื่องจากตรงนี้ มีอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเครื่องมือคอมพิวเตอร์นะครับอุปกรณ์ไอทีที่มีความสำคัญ ก็คุณสุธีเราจันทร์ได้ดูแลความปลอดภัยให้กับศูนย์แห่งนี้นะครับก็อีกอย่างที่สำคัญที่สุดเลยก็ครับก็คือการดูแลเรื่องความสะอาดการดูแลต้อนรับคนที่มาใช้บริการครับบางทีครูไม่อยู่คุณสุธีเราจันทร์ก็ได้ดูแล ในส่วนนี้ด้วยนะครับ รวมทั้งการเตรียมสถานที่เวลามีกิจกรรมการต้อนรับแขกนะครับซึ่งส่วนนี้ คุณสุธีได้ปฏิบัติเป็นอย่างดีครับในส่วนของการพัฒนาศักยภาพคนพิการอนาคตนะครับก็ได้ ให้นายสุธีอาจารย์ติดต่อวุฒิเดิม หรือถ้าวุฒิไม่มีแล้วเนี่ยจะต้องมาลงมาเรียนเพื่อเพิ่มศักยภาพตนเองซึ่งกศนเองก็ได้จัดให้มีการอบรมเพิ่มทักษะด้านอาชีพนะที่ผ่านมาก็มีเรื่องของการเชื่อม นะครับการเพาะเห็ดการเพาะชำต้นไม้นะครับรวมไปถึงการออกพื้นที่ในชุมชนนะครับซึ่ง ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ร่วมกันนะครับคุณสุธีอาจารย์ก็ได้เรียนรู้นะครับ ถ้ามีงานอื่นๆอย่างเช่นหน่วยงานรัฐอื่นๆที่ขอความช่วยเหลือ ก็นายสุธีอาจารย์ก็ได้ไปร่วมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิธีการสำคัญในวันสำคัญต่างๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็สิ่งที่เห็นได้ชัดอีกอย่างก็คือคุณสุธีเราจันทร์ได้มีโอกาสได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้นเราจะเห็นว่า ลูกสาวสองคนก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหลังจากที่มีรายได้จากการทำงานก็ได้สนับสนุนให้ลูกได้เรียนนะครับมีทุนสนับสนุนให้เรียนพิเศษเป็นต้นแล้วก็ได้มีการเก็บเงินออมเงินนะครับจากการทำงานนะเพราะว่าเราคาดหวังว่าคุณศรีเราจารย์สามารถมีอาชีพเสริมไปได้อื่นอีกในอนาคตนะครับอาทิตย์ฉะนั้นกศนตำบลเมืองแหงก็จะขาดอะไรไม่ได้เลยนะครับที่ได้มีบริษัทโออิชินะครับที่ได้มีการสนับสนุนการจ้างงานคนพิการในครั้งนี้นะครับรวมทั้งสมาคมคนพิการเนาะ มูลที่นวัตกรรมทางสังคมที่ช่วยผลักดันให้มีงานการจ้างงานทำให้อำเภอเวียงแหงได้มีการขับเคลื่อนการจ้างงานคนพิการนะครับมีการดูแลร่วมกันมีการประชุมร่วมกันเกิดผลประโยชน์ อย่างมากมายในพื้นที่ในชุมชนนะครับในโอกาสนี้ผมก็ขอขอบคุณบริษัทโออิชินะที่ได้สนับสนุนการจ้างงานคนพิการและสมาสนับสนุนกศนตำบลเมืองแหงให้มีการจ้างงาน ได้ช่วยเหลือไปถึงนักศึกษานักเรียนนะที่มาเรียนนะครับขอบคุณมากครับ